สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ เพจโยปากทะเล FC นะครับ เพจนี้มีแต่ความรู้ผม วันนี้นะครับ ผมนำเหรียญหลวงพ่อทองศุขที่ออกวัดเพียงมาให้ชมกัน นี่ครับ ที่ระลึกงานกฐินสามัคคีวัดเพียง เป็นเหรียญรุ่นแรกของวัดนี้นะครับ 2498 2498 นะครับ ออกปีเดียวกับหลวงพ่อทองศุข วัดตโนดหลวงรุ่น 2 แต่ออกคนละวัด แกะบล็อกใหม่แล้วรุ่นนี้ครับผม หลวงพ่อทองศุขท่านปลุกเสกเสร็จปุ๊บ แล้วท่านนั่งเกวียนมาแจก แล้วรุ่นนี้ครับเล่นง่าย มีเนื้อเงินกับทองแดง แล้วเนื้อทองแดงมีสองบล็อก คือทองแดงผิวไฟกับทองแดงรมดำ วันนี้ที่เรามาให้ชมกันนะครับ เป็นทองแดงผิวไฟ ทองแดงผิวไฟแพงกว่าทองแดงรมดำนะครับ สมัยก่อนนะครับ บางคนเอาทองแดงรมดำไปล้างผิว แล้วเพื่อจะเป็นผิวไฟมาขาย เพราะราคาแตกต่างกันเยอะ อย่างแรกนะครับที่เราต้องแยกคือต้องแยกให้รู้ก่อนว่า อันไหนคือรมดำอันไหนคือผิวไฟ อย่างแรกวิธีการแยกนี่ครับ ตรงนี้จำมาไว้นะครับ ถ้าเป็นทองแดงผิวไฟคำว่าทองจะมีเส้นวิ่ง เห็นไหมครับคำว่าทองนะครับ จะมีเส้นวิ่ง ชัดเจนนะครับ ผิวไฟวิ่งชัดเจน แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับ ลูกกระเดือก ถ้าเป็นผิวไฟนะครับ ลูกกระเดือกจะมีเม็ดเล็กเม็ดเดียว ถ้าเป็นรมดำนะครับขี้กากก้อนใหญ่ๆครับ ตรงนี้ ลูกกระเดือกเขาเรียกกระเดือกเล็ก แล้วทีนี้เราแยกเสร็จแล้ว เรามาดูเก๊แท้ครับ เรามาดูว่าเก๊แท้ดูยังไง จุดแรกนะครับ ของแท้ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับสระโอนะครับ จะมีเส้นวิ่งสระโอจะมีเส้นวิ่งออกมา ชัดเจนนะครับถ้าเรียนคมๆชัดๆจะเห็นชัดเจนนะครับ นี่ แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับซอสลาซอสลาจะมีเส้นวิ่งหนึ่งเส้น แล้วก็เส้นยาวครับนี่เส้นยาวครับทะลุมาถึงยันเลย แล้วก็วิ่งลงไปด้านล่างอีกหนึ่งเส้น เห็นไหมครับ นี่ ถ้าเป็นเลขคมๆจะเห็นได้ชัดเจนมาก เห็นไหมครับ แล้วเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญค่อนข้างจะบาง รูเจาะครับสำคัญมาก รูเจาะต้องรูเล็ก และก็มีเนื้อปิ้นทุกเหรียญจำไว้นะครับ รูเจาะรูเล็ก แล้วมีเนื้อปิ้นใต้รูเจาะมีบ้าง ใต้รูเจาะมีเส้นขั้นนี่เส้นขั้น แล้วรุ่นนี้ครับ ตัวตัดก็เหมือนพระแท้ทั่วไปครับ ตัดหยาบๆแล้วก็หักนี่ครับ ตัดหยาบๆแล้วก็หักนี่จำให้แม่นนะครับ รุ่นนี้ด้านล่างครับ เป็นท้องกระทะ ตัวหนังสือคมนี่ครับ ศึกษาก่อนสะสมนะครับ รุ่นนี้เก๊ดี เก๊มานานแล้วครับผม วันนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าซื้อพระเก๊ไว้ลูกหลานนะครับ อย่าสร้างปัญหาไว้ให้เขา วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม